สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเกม pickadeck มาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ก็ดูได้ทุกสถานะนะคะ เป็นแบบดูกันขำๆเนาะแบบไม่ซีเรียสอย่าจริงจังมากเกินไปนะคะ มันเป็นการดูโดยรวมเนาะแล้วก็ไม่อยากให้เก็บไปคิดหรือว่าตัดสินว่าไอ้อันเนี้ยมันต้องใช่แบบนี้นะคะนะ ก็โอเค เดี๋ยวมีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด4กองนะคะ กองแรกนะคะ สีนี้นะคะ อันนี้กองที่2นะคะ กองที่3แล้วก็กองสุดท้ายนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ว่าเขาอะคิดถึงคุณไหม เขาคิดเหมือนคุณไหมนะคะ ก็โอเค ลองดูนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนทำสมาธินะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองแรกนะคะ กองนี้นะคะ โอเค กองที่1นะคะ เดี๋ยวดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขอไพ่ลัคนาราศีให้กับ คนที่เลือกกองที่1หน่อยค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นราศีมังกรนะคะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะ มีมังกรกรกฎไม่ก็ตุลนะคะนะ ไม่คุณก็เขานะคะ อาจจะอยู่ในราศีพวกนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ เขาคิดถึงคุณไหม ขอไพ่5ใบนะคะ ให้กับคนที่ชาวกองที่1คิดถึงอยู่นะคะ ว่าเขาคิดถึงชาวกองที่1ไหม ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ ใบแรกนะคะ ตื่นเต้น ใบแรกนะคะ ได้8ดาบ ได้9เหรียญ ได้5ถ้วย ได้7ไม้ ได้4ถ้วยนะคะ ขอไพ่ขยาย8ดาบหน่อย8ดาบคืออะไร3ดาบ7ไม้2ดาบโอเค คนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ตัวเขาเอาจริง กับคุณเนี่ยน่าจะมีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไปนะคะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับรักสามเศร้าเนาะแล้วก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่บล็อกกันนะคะนะทำให้ไม่สามารถแบบ เหมือนมองเห็นโซเชียลมีเดียกันได้เนาะจริงๆอ่ะทั้งคุณและเขาเคยพยายามในความสัมพันธ์นี้มาสักระยะแหละแล้วก็เหมือนมันไม่ได้ประสบความสำเร็จไปเป็นไปดั่งใจนะคะที่ต้องการเนาะ เอาจริงๆอ่ะตัวเขานะคิดถึงคุณนะบอกเลยว่าคิดถึงแล้วก็คือเขาพยายามที่จะไปส่องไปมองคุณแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีการบล็อกกันมั้งนะประมาณนี้นะคะมันก็เลยโอเคมันอาจจะทำให้เหมือนไม่สามารถเห็นกันในสื่อโซเชียลมีเดียได้นะคะนะตัวเขาว่าจริงๆอ่ะแสดงออกเนาะหลังจากที่แบบว่ามีปัญหาทะเลาะกับคุณไปหรือว่าเลิกกับคุณไปแล้วอะไรก็ตามอ่ะ เหมือนเขาแสดงว่าเหมือนเขาโอเคดีเขาเข้มแข็งเขาอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณคือเขาแบบว่าโสดสวยโสดหล่อแล้วก็รวยมากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแค่ภายนอกนะคะที่เขาแสดงออกเพราะจริงๆในใจเขาเอาจริงนะเขาเสียใจแล้วก็เสียดายนะคะกับความสัมพันธ์นี้เนาะที่เสียไปแล้วก็เขาว่ายังคิดถึงคุณอยู่นะเขาว่าอยากให้คุณปลดบล็อกเขานะเพราะว่าเหมือนเขายังรอคอยคุณอยู่ประมาณนี้ถ้ากรณีที่คุณบล็อกเขานะคะแต่ถ้าเขาบล็อกคุณนะก็เป็นคุณนะที่รอคอยเหมือนให้เขาปลดบล็อกคือเขาคิดถึงคุณแหละแต่เหมือนเขายังคือเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับการที่เหมือนแบบว่าจะได้กลับมาคุยกับคุณหรือว่าเจอกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆอ่ะตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็มีคนเข้าหาเยอะมีคนเข้ามาหาเขาหลายคนแหละหลังจากที่คุณกับเขาอาจจะเลิกคุยกันไปหรืออะไรก็ตามหรือว่าตัวเขามีคู่แล้วก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นกรณีที่เขากับคุณชอบกันแต่เขามีคนของเขาแล้วแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าตัดคุณออกไปอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้อารมณ์อยู่ในรักสามเศร้าอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะเขาอ่ะก็คือเสียดายคุณมากเนาะแล้วก็ยังแบบว่าต้องการคุณอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้แล้วก็เนี่ยมันมีการบล็อกกันเกิดขึ้นเนาะกรณีที่เขามีแฟนแล้วเราแบบดันไปอยู่ในรักสามเศร้าเนาะแต่กรณีที่สองถ้าเขาโสดอ่ะคือภายนอกเขาแบบดูว่าเขาดีมากๆเลยเนาะหลังจากที่เลิกกับคุณไปหรืออะไรก็ตามแต่ข้างในเนี่ยแบบ เป็นห้าถ้วยอ่ะ คือเสียใจมากแต่ว่าแสดงออกแบบว่าฉันอยู่ไหวอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็รอคอยการติดต่อมาของคุณนะคะเขาเหมือนแบบมีคนเข้าหาเขาแหละแต่ว่าคนที่เข้าหาแต่ละคนมันไม่ถูกใจเขาเขาน่าจะเป็นคนช่างเลือกด้วยนิดนึงอ่ะเนาะเลือกให้กับตัวเองประมาณนึงมันก็เลยเหมือนไม่มีอาจจะไม่มีใครถูกใจเขาเท่าคุณนะคะนะก็กองนี้คิดถึงนะคะแล้วก็เสียดายนะคะแล้วก็น่าจะมีการบล็อกกันจริงๆแหละในความสัมพันธ์ไม่สามารถแบบมองเห็นทางโซเชียลมีเดียกันได้นะคะแบบบล็อกทุกทางทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อความกันหน่อยละกันเนาะ Love Message Oracle ช่วงนี้ก็จะใช้บ่อยนิดนึงเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้ว มันตรงนะมันแม่นอยู่ของหมอน้ำนะคะไปหาซื้อกันได้นะคะนะตามในเพจของหมอน้ำนะคะบันทิตานะคะเป็น Love Message Oracle นะคะ อันนี้ได้มาก็คือใช้ตลอดเพราะชอบมากเพราะมีภาษาไทยนะคะมันอ่านง่ายเนาะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยอันนี้แบบขายของ <laughs> ไม่ได้อะไรนะเนี่ยแต่ว่าของเขาดีจริงๆก็ช่วยอุดหนุนคนไทยกันนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะใบแรก เขาบอกว่า ฉันมีเป็นพันสิ่งที่อยากจะพูดกับคุณแต่มีพันเหตุผลที่จะไม่พูดมันนะคะใบแรกนะคะขอใบที่สอง ที่รักแค่บอกฉันทีฉันจะหาคนที่เหมือนกับคุณได้ที่ไหนเนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่มีใครแบบดีเหมือนคุณนะจริงๆคือเขามีคนเข้าหาเยอะเหมือนสีถ้วยอะแต่มันไม่มีใครเหมือนคุณไงเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะแบบหาคนเหมือนคุณไม่ได้โอเคใบสุดท้ายนะคะ ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้นโอเคคุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างหรืออะไรก็ตามในความสัมพันธ์เนาะมันอาจจะทำให้เขาแบบเพิ่งมารู้ทีหลังก็ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่เขาชอบเขาต้องการก็คือคุณนะคะนะโอเคจบแล้วนะคะกองแรกเนาะหวังว่าจะชอบกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่สองของเรานะคะ กองที่สองของเรา ก็คือกองนี้นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับกองที่2เนาะเดี๋ยวดูลัคนาราศีกันก่อนนะคะว่าไม่คุณก็เขานะคะอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขอไพ่ลัคนาราศีนะคะให้กับคนที่เลือกกองที่2นะคะว่ามีราศีอะไรกันบ้างเนาะมีราศีเมษนะคะราศีกัน แล้วก็ราศีเมถุนมีเมษกันแล้วก็มีถุนนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับกองนี้เนาะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมกองนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมคะ ใบแรกนะคะ Judgment ใบที่สอง The Chariot ใบที่สามนะคะ The Emperor ใบที่สี่นะคะ9ดาบแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะได้ไพ่5ดาบ ขออนุญาตขยายไพ่จัดเมนนิดนึง โอเค ก็กองนี้นะคะ ตัวคุณไม่ก็ตัวเขานะคะ อาจจะอยู่ในราศีเมษนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีพฤษภนะ ที่ขึ้นมาเนาะ จริงๆเขาอะรู้สึกคนเนี้ยที่คุณถามถึงอาจจะทำงานเป็นข้าราชการทหารตำรวจได้นะคะ หรือว่าเป็นทำงานที่เป็นคนในเครื่องแบบนะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ 5-10 ปีขึ้นไปเลยเนาะ เป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายผ่านการแต่งงานมาแล้ว ตำแหน่งของเขาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ ๆนะคะ ที่แบบว่ามีคนนับหน้าถือตา มีคนรู้จักเยอะนะคะ ภายนอกบุคลิกเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆ เราจะดูไม่ออกเลยว่าคนนี้เขาคิดอะไรยังไงกันแน่ คือเราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเขาคิดอะไรยังไงเนาะ เอาจริงๆอ่ะ คือตัวเขาอะคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอะเหมือนเป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตอะที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แต่ประเด็นอะมันอยู่ที่คุณกับเขาอาจจะมีความต่างอะไรบางอย่างที่มันต่างกันมากๆอะเช่นอาจจะอายุต่างกัน หน้าที่การงานต่างกันมาก ฐานะทางสังคมทางครอบครัวต่างกัน อาจจะต่างชาติต่างภาษา หรือว่าอาจจะอยู่กันคนละประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เหมือนคุณกับเขามันดันได้มาเจอกันได้มารู้จักกัน อาจจะผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าเจอกันจากหน้าที่การงานก็ได้นะคะนะที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน คือเขารู้สึกมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตอะนะที่เจอกันแต่ว่าประเด็นคือมันติดที่ว่าตัวเขาเองอาจจะมีคู่อยู่แล้ว แล้วก็ช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้มาเจอกันช่วงนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่เขาอะเหมือนอาจจะมีปัญหากับกันกับคู่ของเขาหรือว่าจริงๆอะคุณกับเขาอะเหมือนอาจจะมีปัญหากันอยู่นะตอนนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าไม่คุยกันเพราะว่าประเด็นอะคือตัวเขาติดอีโก้นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมคนอะคือถ้าคุณไม่คุยกับเขาก่อนเขาจะไม่คุยกับคุณนะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหากันอยู่นะคะนะตอนนี้เนาะแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคือเขาคิดถึงแต่มันนิ่งนะคือจะไม่ทำอะไรแล้วเขาค่อนข้างเครียดด้วยนะแล้วก็เหมือนกลางคืนอ่ะก็เครียดกังวลแต่คือตัวเขาเองอ่ะมันติดอีโก้ไงเขาก็เลยเหมือนอาจจะดูข้างนอกนิ่งๆคือเหมือนคุณจะดูไม่ออกว่าจริงๆอ่ะกลางคืนเขาเครียดเขานอนไม่หลับแล้วก็กังวลกับปัญหานี้มากๆเขายังรู้สึกว่าคุณอ่ะคือเขายังค่อนข้างมั่นคงกับคุณอยู่นะแล้วก็รู้สึก ถ้ามันเป็นโชคชะตาจริงๆถ้ามันเป็นเนื้อคู่กันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็คงจะได้แบบวนกลับมาเจอกันซึ่งตัวเขาจะไม่ทำอะไรนะคะประมาณนี้เนาะ แล้วก็อย่างอื่นมาประมาณนี้ละกันนะคะนะกองนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปโอเคขอโทษค่ะมันเมื่อกี้ ไอ้นี่นิดหน่อยโอเคก็จะประมาณนี้นะคะคือต่างคนต่างมีไม่ได้ต่างคนต่างมีอีโก้สิเขาอะมีอีโก้มากนะแล้วเขาก็จะไม่ทำอะไรนะคะคือจะอยู่นิ่งๆอะถ้าเกิดเหมือนคุณคิดถึงเขาคุณอาจจะต้องบอกเขาก่อนอะว่าคิดถึงนะเขาถึงจะเปิดเผยความในใจออกมาว่าเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะประมาณนี้เนาะกองนี้นะแบบติดอีโก้นะเขาติดอีโก้แต่คิดถึงนะรู้สึกเหมือนเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตนะคะที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอได้รู้จักกันเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราขอไพ่ Love Message Oracle นะคะสัก3ใบนะคะว่าตัวเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะคนที่เลือกกองที่2นะ ใบแรกนะคะความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น คุณทำให้ฉันอกหักแต่ฉันก็ยังรักคุณอยู่ไม่รู้ใครทำใครอกหักนะเอาจริง แล้วก็ลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงดีว่าเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันเนาะ โอเค ก็จบแล้วนะคะกองที่2เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่3นะคะ เดี๋ยวเราต่อกันกองนี้นะคะนี่คือกองที่3นะคะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะ ขอให้ลัคนาราศีนะคะให้กับคนที่เลือกกองที่3นะคะ มีราศีกันมิถุน ราศีมังกรนะคะแล้วก็มีราศีมังกรนะคะมีกันมิถุนมังกรมังกรเดี๋ยวแถมให้อีกอันหนึ่งโอเคมีราศีกันมังกรพฤกษ์ตุลนะคะโอเคนะมีกันมิถุน กันมิถุนมังกรพฤกษ์ตุลนะคะโอเค กองนี้จะแบบราศีเยอะกว่านิดนึงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม ขอไพ่5ใบค่ะ ใบแรกนะคะ ได้เดอะฟูล ใบที่2ได้5ถ้วย ใบที่3ได้10ถ้วย ใบที่4ได้เด็กถ้วยนะคะแล้วก็ใบสุดท้าย ได้1ไม้โอเคขอไพ่ขยาย10ถ้วยหน่อยค่ะ10ถ้วยคืออะไรเอ่ย คิงไม้
หนูก็เปิดเตียงเราอีก
โอเคโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ5ถ้วยคืออะไรเอ่ย ขอไพ่1ใบนะคะให้กับ5ถ้วยนะ คือแบบเวลาอัดคลิปทีลูกก็จะแบบว่ามาทีประมาณนี้เนาะโอเค5ถ้วย6ดาบนะคะ คิดว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนชาวต่างชาติได้นะคะถ้าไม่ได้ต่างชาติก็เป็นคนที่ตอนนี้คือเขาอาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนาะ ที่ทำให้เขากับคุณมีความห่างไกลกันนะคะตัวเขาจริงๆน่าจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะคะมันเลยทำให้เขาต้องเดินทางไปอ่ะแบบอาจจะต้องเดินทางไปอยู่คนละที่กับคุณอ่ะนะซึ่งคิดว่าคุณคนที่คุณถามถึงอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะคือคุณกับเขาอาจจะแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นแฟนกันหรือว่ามีความรู้สึกแบบว่าผูกพันกันอ่ะนะคะซึ่งเอาจริงๆการที่เขาเดินทางไปอ่ะคือเขาไม่อยากไปนะมันไปเพราะความจำเป็นเช่นอาจจะเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่เขาต้องไปเนาะตัวเขาเองอ่ะก็โอเคเนาะก็ต้องไปแหละแต่เขาแบบเหมือนเขาไม่อยากห่างคุณอ่ะในอารมณ์เนาะเหมือนเขายังคิดถึงคุณโหยหาคุณนะคะแล้วก็พอถ้าเกิดเขาไปอยู่ไกลๆแล้วตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากเจอคุณมากเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะถ้าเกิดเขาเดินทางไปไกลๆแบบต่างประเทศเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง คือเหมือนเขาก็อยากจะบอกอะว่าเขามีความจำเป็นจริงๆเนาะในการที่เขากับคุณต้องห่างกันแต่เขาอยากจะบอกว่าเหมือนคุณน่ะก็อยู่ในใจเขาเสมอคุณเป็นผู้หญิงที่เหมือนแบบว่า เขายังหรือเป็นผู้ชายก็ได้ที่เขายังรักเขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดนะคะตลอดเวลาเนาะแล้วก็เสียใจจริงๆเลยที่เหมือนแบบว่าการงานหรืออะไรมันทำให้คุณกับเขาแบบต้องห่างกันไปนะคะนะประมาณนี้เนาะกองนี้โอเคเขาคิดถึงคุณนะคะแต่ว่าเขาอาจจะต้องเดินทางหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะมันเป็นลักษณะแบบเดอะฟูเขาอาจจะต้องเดินทางไปอยู่คนละที่กับคุณหรือว่าไปในแง่ของการทำงานนะคะหรือการมีการเริ่มต้นงานใหม่เนาะประมาณนี้ได้นะคะนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกนะคะกับเพื่อนๆนะคะที่เลือกกองที่3นะคะ ใบแรก ชึบ ฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้วแบบเขาอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีเวลาอยู่กับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันติดปัญหาเรื่องการเดินทางคือเหมือนก็รู้อะว่าโอกาสที่จะอยู่กับคุณมันอาจจะไม่มีแล้วเพราะว่าเขาต้องเดินทางอะเนาะโอเคขออีกใบหนึ่งนะคะ ใบที่2นะคะ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลยฉันแค่หยุดแสดงมันออกมาน่าจะกำลังแบบถ้าอยู่ไกลกันคงนอนร้องไห้อยู่ประมาณเนี้ย อารมณ์ แต่เขาแบบคิดถึงคุณนะตลอดแล้วก็เสียใจที่มันต้องห่างกันแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะการสูญเสียความสัมพันธ์จะเจ็บปวดแต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานกว่าเนาะเหมือนเขาเหมือนแบบว่าการที่แบบว่าสูญเสียคุณไปเช่นเขาต้องออกไปอยู่แบบไกลๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เจ็บปวดอะแต่ว่าการที่เขาจะได้อยู่กับคุณนานๆอ่ะมันแต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่แล้วมันเจ็บปวดมากกว่าประมาณนี้นะคะโอเคก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่4นะคะของเราเนาะกองสุดท้ายนะคะ ชึบ นี่กองนี้ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีไม่คุณก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับกองสุดท้ายนะคะ ได้ไพ่ราศีสิงห์นะคะ ราศีมีนแล้วก็ราศีตุลมีราศีสิงห์ราศีมีนไม่ก็ราศีตุลนะคะไม่คุณก็เขานะคะจะอยู่ในราศีพวกนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่กองสุดท้ายกองที่4คิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงคนกองที่4ไหม ขอให้5ใบนะคะ ใบแรกนะคะ ได้Prince of Pentacle ได้ Magician นะคะ ได้8ถ้วย ได้7ถ้วย ได้ Queen ไม้ โอเคคนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะอยู่ในราศีธาตุดินนะคะพฤษภ กันมังกรเนาะประมาณนี้นะคะตัวเขาเองเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนทำงานเก่งเนาะเป็นคนนิ่งนะคะภายนอกดูแสดงนิ่งๆนะแบบไม่ได้แสดงออกอะไรมากแล้วก็ค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องการเงินการงานนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่อาจจะเป็นแพทย์พยาบาลหรือว่าเป็นทำงานที่ต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะคะหรือเป็นหมอดูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะไพ่มันขึ้นเนาะแล้วก็ตัวเขากับตัวคุณน่ะ คิดว่าน่าจะมีระยะทางระยะห่างกันนะคะในช่วงนี้เนาะซึ่งทำให้เขาอ่ะ คิดถึงคุณมากคือเขาเหมือนจริงๆอ่ะตัวเขาค่อนข้างคือแสดงออกนิ่งก็จริงอ่ะตัวเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะจะผ่านการหย่าร้างอะไรมาเนาะแล้วก็ความรู้สึกที่มันมีกับคุณมองตรงเขาคิดถึงคุณมากเนาะแล้วก็คิดถึงคุณตลอดนะคะนะเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนในสเปคแบบที่เขาชอบเนาะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่บ้างานเนาะแล้วก็เป็นคนที่ friendly เข้ากับคนง่ายนะคะจริงๆอ่ะคุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างกันนะคะเช่นอาจจะอยู่กันคนละที่หรืออะไรก็ตามหรืออาจจะเป็นคนที่เดินหันหลังให้กันไปแล้วแบบจากกันไปแล้วอาจจะเคยคบกันแล้วก็เลิกกันไปนะคะประมาณนี้ก็ได้เนาะซึ่งตัวเขาจริงๆเขาคิดถึงคุณตลอดนะบอกเลยว่าเหมือน เขาแบบฝังคุณไว้ในหัวประมาณนี้เลยนะแบบตลอดแล้วก็เขายึดติดกับคุณมากๆเขาตามสืบตามส่องคุณถ้ามีโซเชียลมีเดียเนี่ยเอาจริงๆนะเขาส่องตลอดเขาดูตลอดว่าคุณคุยกับใครคุณทำอะไรยังไงคุณกำลังทำอะไรกับใครอยู่เนาะแล้วก็มันมีความคิดถึงมากๆนะคะบางทีเขาฝันถึงคุณด้วยนะคนนี้แบบเขาแบบนอนฝันยังเป็นคุณอะประมาณนี้เพราะว่าเหมือนคุณฝังอยู่ในหัวเขาอะเหมือนเขาเอาคุณออกจากตรงนี้ไม่ได้แล้วเขายึดติดกับคุณมากๆนะคะคนนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้านะคะอยากจะมาบอกอะไรกับเราเนาะ Love Message Oracle นะคะขอไพ่3ใบนะคะให้กับ เพื่อนๆกองที่4นะคะกองสุดท้ายเนาะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงตอนนี้คือเขาก็คิดถึงคุณมากๆกว่า ว่าเขาอะมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ใบแรกนะคะคุณสอนฉันบ้างไหมเรื่องความรัก ใบที่2เวรกรรมตามสนองฉันแล้วเอ๊ะเขาไปทำอะไรไว้ <laughs> ใบสุดท้ายคือนิ่งเกินไปหรือเปล่าแบบ ไม่ยอมเปิดเผยสักทีว่าคิดอะไรแบบนี้หรือเปล่า ใบสุดท้ายนะคะฉันไม่ควร ไปไกลกว่านี้ตัดพ้อเล็กๆเนาะโอเคก็จบแล้วนะคะทั้งหมด4กองเนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้แบบโควิดระบาดแล้วก็ไม่ลดลงสักทีเนาะนี่อยู่นนทบุรีก็ยังเป็นโซนแดงอยู่นะคะนะก็ดูแลสุขภาพนะคะใส่แมสไม่พยายามแบบลดการออกไปข้างนอกนะคะในวันหยุดเนาะเพราะว่าบางคนทำงานก็ต้องไปอยู่แล้วแหละก็เข้าใจเนาะแล้วก็ มีพกแอลกอฮอล์เจลนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ ถ้ามีอะไรที่มันไม่ดีมีไข้ไอเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยลิ้นไม่ได้รับรสชาติเงี้ยก็ ไปหาหมอหรือว่าคนใกล้ชิดในบ้านนะคะ ก็รีบไปหาหมอนะคะนะอาการมันจะได้ดีขึ้นเนาะเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่ที่มันมาเรื่อยๆเนี่ยคือแอนทำงานโรงพยาบาลเนาะคือก็จะเห็นนะว่าแบบคนไข้แต่ละคนที่พออยู่ในวอร์ดโควิดเนี่ยคือช่วงหลังๆมาคนไข้ปอดแย่ลงเร็วมากแบบคนไข้ที่เป็นอายุน้อยๆด้วยเนาะขนาดแบบว่าได้ยาเร็วแล้วอะยาต้านตัวโควิดอะบางคนแบบก็อาการแย่ลงเร็วมากๆนะคะ แล้วก็บางคนมาใหม่ๆมาบางทีช่วงนี้ก็คือไม่มีอาการอะไรเลย คือมาแบบปกติแต่อยู่ๆแบบตรวจเจอโควิดเนาะก็อยากให้รักษาสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เนาะโอเคไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบาย